วันที่ เจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัชวาลย์ กันฉาย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานจุดธูปเทียน และจุดเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระรูปพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระบิดากฎหมายไทย เนื่องในวันเทิดพระเกียรติวันรพี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี มาร่วมวางพวงมาลา ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ เข้าร่วมพิธีทำบุญ และพิธีวางพวงมาลาในครั้งนี้ด้วย ณ อาคารศาลจังหวัดสุพรรณบุรี